สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะใจครับ
ด้วยเนื้อหาของรายการเจาะใจในคืนนี้นะครับจะขออนุญาตเริ่มต้นถามน้องสิงห์ก่อนนะครับนานๆมาอยู่ในสตูด้วยกันทีนะ
ครับ ฮะ
ปกติตัดผมบ่อยไหมครับ
ก็ งงว่าถามทำไมแต่ว่าบ่อยครับบ่อยก็เดือนละครั้งอะไรอย่างนี้แต่ว่า
เดือนละครั้ง
เนื่องจากเป็นคนหัวไม่เถิกครับคิ้วต่ำ
คิ้วต่ำ
คิ้วต่ำต้องหาช่าง
แล้วก็มีช่องแสงนิดนึง
<laughs> ต้องหาช่างที่รู้ใจ
โอเค
ตัดครั้งหนึ่งก็ไม่แพงประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
150 บาท150 บาท
150 บาท
ครับ
เนื้อหามันเกี่ยวข้องกับแขกรับเชิญของเราเป็นช่างตัดผม
แล้วฮะ
เป็นช่างทำผมไม่ได้ตัดอย่างเดียวทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับผมด้วย
ครับ โอ้โห
แล้วก็ถ้าสักประมาณ20 ปีที่แล้วถือว่าเป็นช่างคนดัง เป็นมือระดับเทพของประเทศไทย
คนดัง เป็นมือหนึ่งของวงการ
คนที่เป็นดาราเป็นนางแบบเป็นคนดังมีชื่อเสียงก็มักจะทำผมกับช่างท่านผู้นี้
ครับ แล้วระดับนี้นี่เขาตัดกันหัวละกี่บาทฮะ150นี่จ่ายพอไหม
หัว ละกี่ครั้งละกี่บาทผมไม่รู้แต่ว่าข้อมูลบอกว่า20 ปีที่แล้วรายได้ประมาณเดือนละ 50,000 วันละ
วันละ 50,000 20 ปีที่แล้ว
50,000 วันละ 50,000 จนถึงแสน
โอ้โห รวยขนาดนี้นี่
แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการเป็นแขกรับเชิญในรายการเจาะใจเพราะรายการของเราต้องการคนที่มีแรงบันดาลใจผ่านมรสุมชีวิตมีข้อมูลมาเล่าให้ท่านฟังว่าชีวิตจะดำเนินได้แม้จะเจอกับอะไรก็ตาม
ครับ พูดง่ายๆว่าต้องทนทุกข์ชีวิตมาก่อนถึงจะมาออกรายการนี้ได้ถ้าไม่อมทุกข์มา
คล้ายๆอย่างนั้น คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น
ให้ผมเดานะอย่างแรกเลยต้องมีปัญหาทางจิต
มีปัญหาทางจิตมีปัญหาทางจิตเคยคิดสั้นจะฆ่าตัวตายทน้ทุกข์ทรมาน
ครับ โอ อ่ะแถมให้อีกข้อ ต้องธุรกิจล้มเหลวเป็นหนี้
ธุรกิจล้มเหลวไหมล้มเหลวเป็นหนี้มีหักหลังมีอะไรต่างๆมีฟ้องร้องกันเป็นหลักหลายล้าน
ถูกทุกข้อ ต้องเคย ประสบอุบัติเหตุอ่ะ
เคยตกจากตึก
ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้เนี่ย
ลงมากระดูกสันหลังหักนอนเป็นเดือน
หมดยัง
ยังไม่หมด
มีข้อ ต้องมีปัญหาครอบครัว
ปัญหาครอบครัวเคยโดนทารุณกรรมจิตใจและร่างกายจากพ่อของตัวเองตั้งแต่วัยเด็กแต่ทุกวันนี้ที่ยังดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ
โอ้โห ครับ
เพราะมีความเชื่อและศรัทธาในตัวเองว่าตราบใดที่มือยังถือกรรไกรทำผมได้
ครับ
ชีวิตก็เริ่มต้นใหม่ได้
โอ้โห เขาเป็นใคร
เขาเป็นใครอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ครับผม
ไปชมกันเลยครับ
โป๊ดช่างผมคนดัง เริ่มมีชื่อเสียงจากโฆษณาแชมพูยี่ห้อหนึ่ง เคยรุ่งเรืองสูงสุด มีทั้งเงิน ทั้งชื่อเสียง แต่เหมือนมีกรรมต้องตกอับเจียนตายหลายครั้ง วันนี้เขาสามารถกลับมาผงาดในวงการทำผมได้อีกครั้ง
ก็ตัดผมของเขามาตลอดนะคะช่วงหลังเนี่ย ไปตัดกับเขาน้อยมากเพราะว่าพี่ก็จะไม่ว่างแต่ส่วนมากก็จะโทรคุยกันแต่ถ้าอยากจะแบบว่าเปลี่ยนทรงทีนี่ต้องไปหาเขาคนเดียว
ก็น่าจะเป็นฝีมือเลยครับจุดเด่นให้พี่โป๊ดมาช่วยงานเคยครับหลายครั้งต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายมากนะที่จะให้พี่โป๊ดทำเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ใช่เพื่อนกันพี่โป๊ดก็ไม่ออกมาจากสลอนให้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเลือกเฉพาะงานที่บอก โป๊ดช่วยหน่อยงานนี้คือยุคนั้นก็แบบ ไม่ค่อยมีคอมพิวเตอร์ช่วยเท่าไหร่ละมันจะต้องแบบสวย สวยตั้งแต่ต้นคนนี้อยากให้เขาดูดีออกมานี่แบบปึ้งโอ้โหพร้อมถ่ายคนละคน
ปอเนี่ยรู้จักพี่โป๊ดมาตั้งแต่ปี 2529 มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปอ ไว้ผมบ๊อบ ปอจะบอกว่า พี่โป๊ดตัดผมบ๊อบเก่งมาก ปอกล้าท้าว่ามีไม่กี่คนหรอกในเมืองไทยที่ตัดผมบ๊อบแล้วแบบเท่ากันหมด เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
และรายการเจาะใจก็ขอต้อนรับคุณโป๊ดหรือคุณพุทธนาวสุพัฒน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สิงห์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ชื่อโป๊ดเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าคนประมาณยุคผมเนี่ย
ครับ
ต้องทันเพราะว่ามีทั้งร้านที่โด่งดังแล้วก็อยู่ในภาพยนตร์โฆษณาพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผม
โอ้แต่ยุคผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะฮะอาจจะไม่ทันอาจจะไม่ทันนิดนึง
อะไรอย่างนี้ด้วย ทันไหม อาจจะไม่ทันใช่ไหม
ครับผมก่อนอื่นขอถามคร่าวๆก่อนว่าความสนใจเรื่องทำผมนี่เริ่มตั้งแต่9 ขวบแล้ว
ถูกต้องครับโป๊ดเกิดมาเพื่อเป็นช่างทำผมแล้วก็จับกรรไกรครั้งแรกในอายุ9 ขวบครับ
เป็นความสนใจเรารู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เรียนจริงจัง
ไม่ได้เรียนครับ
แล้วคุณพ่อท่านว่ายังไงครับตอนนั้น
คือคุณพ่อเนี่ยอยากให้โป๊ดไปทำเกษตร เพราะคุณพ่อมี
โหคนละเรื่องเลยเนาะ
คุณพ่อเนี่ยมีที่อยู่ที่จันทร์
ครับ
ครับ แล้วก็อยากให้ไปทำปลูกผลไม้ปลูกอะไรทุกวันศุกร์ที่คุณพ่อก็จะพาขับรถไปที่จันทร์ เสร็จแล้วก็ บังเอิญเนี่ยโป๊ดมีปัญหากับ คุณแม่ใหม่
ครับ
ซึ่งเกิดมาเนี่ย
อ๋อคุณพ่อมีคุณแม่หลายคนมีภรรยาหลายท่าน
คือคุณพ่อเนี่ยมีภรรยาทั้งหมด4 คน
ครับ
แต่โป๊ดเกิดมาเนี่ยโป๊ดไม่เคยเจอหน้าคุณแม่โป๊ดเลย
แม่จริงๆไม่เคยเจอเลยเหรอฮะ
ตั้งแต่เด็ก ไม่เคยเจอ จนกระทั่งโป๊ดอายุ 13 ได้เจอกันหน้าคุณแม่ครั้งแรก
ครับผม อ๋อตอนแรกอยู่กับพ่ออย่างเดียวนะฮะ
อยู่ที่อยู่กับคุณพ่อเป็นเพราะว่าจริงๆโป๊ดเกิดชลบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็ พอโป๊ด3 เดือนเนี่ยคุณแม่ก็ขับรถพาโป๊ดเนี่ยมาเจอกับคุณพ่อที่บ้านซอยทองหล่อ
ครับ
แล้วคุณย่าซึ่งเป็นคนที่หวงลูกชายเหลือเกิน ไม่ยอมให้แบบว่าภรรยาคนไหนคุณพ่อเข้าบ้าน
ครับ
นะครับ ก่อนหน้าโป๊ดเนี่ยคุณพ่อก็มีภรรยาคนหนึ่งแล้วมีลูกด้วยกันแล้ว
ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยคุณย่าเห็นโป๊ดคุณย่าบอกว่า วันนั้นเป็นวันพระด้วยคุณย่าบอกว่าได้พระเข้าบ้าน
ครับ อืม
แล้วคุณย่าก็ อุ้มโป๊ดเนี่ยหนีเดินไปหลังบ้าน
ครับ
ของบ้านคุณป้าซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันแล้วโป๊ดก็เลยอยู่กับคุณย่ามาตลอดก็ไม่ได้เจอหน้าคุณแม่มาจนกระทั่งโตอายุ13
ครับ อ๋อ
ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่า รับลูกแหละแต่ไม่รับตัวภรรยาให้มาอยู่ในบ้าน
เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อมีภรรยาคนที่4อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายครับพอโตขึ้นมาโป๊ดก็เจอหน้าแกแล้ว
เรียกว่าแม่ไหม
เรียกว่าคุณแม่ครับ
เรียกว่าคุณแม่
เรียกว่า
แต่จริงๆเป็น
แล้วความสัมพันธ์
คุณแม่
แม่เลี้ยง
ในบ้านเป็นยังไง
เป็นแม่เลี้ยง
ครับ
ความสัมพันธ์ในบ้านตอนแรกรักโป๊ดมาก
ครับ
เป็นลูกชายคนเดียว
ครับ
แล้ว พอคุณแม่เนี่ยมีลูกชายซึ่งเป็นน้องชายของโป๊ดซึ่งต่างมารดาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เริ่มรักโป๊ดแล้ว
ครับ
พอไม่เริ่มรักโป๊ดแล้วเนี่ยแล้วโป๊ดค่อนข้างเป็นเด็กที่โป๊ดซน
ครับ
แล้วเป็นเด็กที่ อยากรู้อยากเห็นขี้สงสัยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้ป๊อต นี่แกแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยอะไร
ค่าจาน
อ๋อค่าจานเหรอมันนี่สิ โอ๊ย นี่แกคิดจะสู้ฉันใช่ไหม โอ๊ย นี่ แกกล้าตบหน้าฉันใช่ไหม คอยดูนะฉันจะฟ้องพ่อแก แกรู้เรื่องแน่
แล้วส่งผลยังไงกับคุณโป๊ตอนเด็กๆนะครับทำให้กลายเป็นเด็กเก็บกดหรือเปล่าทำให้มีปมด้อยยังไงบ้างหรือเปล่า
อ๋อมันเพราะว่ามันมีแน่นอนนะครับพอโดนอย่างนั้นอย่างเช่นคุณพ่อไม่อยู่เนี่ยคุณพ่อเป็นนายทหารเรือ
ครับ
กับข้าวไม่มี
ครับ
สิ่งที่โป๊ดได้ทานคืออะไรทราบไหมครับ
อะไรฮะ
ไข่ต้มร้อนๆเนี่ยที่คุณแม่เลี้ยงเอาไปคลึงสิวตัวเองเนี่ย แล้วมาให้โป๊ดทาน แล้วตัวเขาเองไปทานข้าวนอกบ้านกับลูกเขา
กินเข้าไป
แล้วก็พอเวลาคุณพ่อกลับมาจากเรือเนี่ยคุณพ่อเป็นนายทหารเรือ เป็นกัปตันเรือ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะโดนคุณพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายตลอด
ทำร้ายร่างกายนี่แบบไหนฮะ
คุณพ่อไม่เคยใช้ไม้คุณพ่อใช้กำปั้นเนี่ยชก
ชกเลยเหรอฮะ เหตุผลคืออะไรทำไมต้องชก
เวลาคุณพ่อกลับมาจากเรือคุณแม่ใหม่ก็จะ เล่าต่างๆให้คุณพ่อฟัง
อ๋อ
ว่าไปซนบ้างไป ขโมยมะม่วงบ้านนู้นบ้าง
แบบเด็กๆเนี่ยนะ
ขโมยปืนลมไปยิงมะม่วงคั่วมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ครับมีบ่อยไหมฮะอย่างสมมติพ่อมาอยู่บ้าน
คุณพ่อกลับมาจากเรือทีไรผมก็โดนทุกรอบอะครับ
กลับมาบ่อยไหมฮะ
ก็บางทีคุณพ่อไปสิงคโปร์ทีนึงก็อาจจะสักประมาณ7วัน15วัน
ครับ
เคยโดนคุณพ่อทำร้ายหนักที่สุดขนาดไหน
มีอยู่วันหนึ่งก่อนที่โป๊จะจบมศ3เนี่ยสมัยก่อนมันเป็นมศ3นะครับ
ครับ
บ้านตรงข้ามเนี่ยเขาชอบไปเล่นม้าแข่ง แล้วเราเป็นเด็กที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยเราไม่มีความอบอุ่น เพราะอยู่ในบ้านไม่มีความอบอุ่น ซึ่งตอนช่วงนั้นเนี่ยคุณย่าก็เสียไปแล้ว
ครับ
ผู้หญิงคนแรกในชีวิตโป๊ดคือคุณย่าเพราะรักคุณย่ามาก
เป็นเหมือนแม่แท้ๆเลย
คุณย่าก็เสีย ถูกต้องเพราะนอนคุณย่าก็ได้ดูแลโป๊ดตลอดพอคุณย่าเสียตอน13ก็เริ่มมีปัญหามากขึ้นพอคุณย่าไม่อยู่แล้วไม่มีคนคอยที่จะคอยปกป้องโป๊ดแล้วไงครับ
ครับ อ๋อ
แล้ววันนั้นเนี่ยโป๊ดเกือบจะสอบไล่แล้วเหลือ3 วันโป๊ดก็ไปนอนค้างบ้านนี่กลับมาตอนเช้าคุณพ่อทราบว่าโป๊ดไปนอนค้างบ้านคนนี้เนี่ย
ครับ
คุณพ่อก็เลยโอ้โหทั้งแบบว่าชกทั้งเตะทั้งอะไรเลือดกำเดาเนี่ยไหลออกมาเลยฮะ
ไอ้โป๊ด ไปไหนมา มาเลยตัวดี
ไปบ้านเพื่อนมา
บ้านเพื่อน บ้านไม่อยู่ทำไมไม่อยู่ มึงไอ้โป๊ดไอ้ สอนเร็ว จำไว้ เวลาข้าไม่อยู่บ้านข้าไปทำงานน่ะต้องฟังเมียข้าเข้าใจไหม
พ่อผมเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วทำไมไม่จำ ไอ้ลูกระยำระยำจริงๆมึงออกจากบ้านกูไปเลย ไป เฮ้ย
เลือดกำเดาเนี่ยไหลออกมาเลยฮะแล้วก็ฟุบไปกับพื้นแล้วก็ฉี่แตก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะฮะ
15 ครับ
15เท่านั้นเอง แล้วเป็นยังไงฮะโกรธคุณพ่อไหมแล้วทำยังไงชีวิตอย่างนั้นยังอยู่กันได้เหรอยังเป็นพ่อลูกกันได้เหรอครับตอนนั้น
ไอ้โป๊ด ไปไหนมา มาเลยตัวดี
ไปบ้านเพื่อนมา
บ้านเพื่อน บ้านไม่อยู่ทำไมไม่อยู่ มึงไอ้โป๊ดไอ้ สอนเร็ว จำไว้ เวลาข้าไม่อยู่บ้านข้าไปทำงานน่ะต้องฟังเมียข้าเข้าใจไหม
พ่อผมเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วทำไมไม่จำ ไอ้ลูกระยำระยำจริงๆมึงออกจากบ้านกูไปเลย ไป เฮ้ย
เลือดกำเดาเนี่ยไหลออกมาเลยฮะแล้วก็ฟุบไปกับพื้นแล้วก็ฉี่แตก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะฮะ
15ครับ
15เท่านั้นเอง แล้วเป็นยังไงฮะโกรธคุณพ่อไหมแล้วทำยังไงชีวิตอย่างนั้นยังอยู่กันได้เหรอยังเป็นพ่อลูกกันได้เหรอครับตอนนั้น
แล้วคุณพ่อก็ไล่พวกเราจากบ้าน
ไล่จริงๆเลย
คุณพ่อบอกว่าเป็นลูกที่ระยำที่สุดคิดว่าไปอยู่ไหนได้ไป แล้วพจน์ก็เลยเดินก็ไม่ทราบไปไหนเงินก็ไม่มี
ครับ
เอาไปจริงๆ
ไปครับพจน์ไป
อายุ15 เท่านั้น
ไป อย่าท้าพจน์เท่านั้นเอง
ท้าแล้ว
พจน์ไป
ไปเลย
เสร็จแล้วก็พจน์ไปบ้านเพื่อน
ไหนครับ
แล้วหลังจากออกจากบ้านแล้วชีวิตการเรียนรู้การเป็นช่างตัดผมเริ่มตอนไหนครับ
พจน์เจอคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งตอน วันแต่งงานของลูกสาวคุณป้า
ครับ
เสร็จแล้วพจน์บอกว่าพจน์อยากเรียนทำผม
ครับ
ครับซึ่งมันใช้เงินในการเรียนทำผมในคอร์สแค่245 บาท คุณพ่อก็เลยบอกพจน์บอกว่างั้นมาเอาเงินที่บ้านแล้วรุ่งขึ้นพจน์ก็ไปเสร็จปรากฏว่าคุณพ่อบอกว่าแม่เลี้ยงพูดบอกว่าเป็นผู้ชายไม่ควรเรียนทำผมพจน์เดินร้องไห้กลับมา
เลยไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินก็เลยมาหาคุณอาซึ่งคุณอานี่ก็รักพจน์เนี่ยพจน์เด็กๆครับ
ครับ
คุณอากับคุณป้าอีกท่านหนึ่งก็เป็นคนส่งเสียให้พจน์เรียนทำผม จนสำเร็จปรากฏมีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยที่สอนโป๊ดเนี่ยท่านย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนเสริมสวยรุ่งฤดีโป๊ดก็ตามไปเรียนพอจบคอร์สนั้นมาแล้วโป๊ดก็เปิดหนังสือ Yellow Pages หางานทำ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากออกจากบ้านเริ่มเรียนเริ่มทำงาน16ตัดผมเองแล้วตัดผมจริงเลย
รวดเร็วฮะ ครับ ครับ
นะฮะ
เป็นช่างแล้วครับ
เงินเดือนตอนแรกเท่าไหร่ครับ
900 บาทครับ
900 บาท
ส่งเสียตัวเองเลยใช่ไหมครับไม่ได้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว
ใช่ครับ ไม่ครับ
ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้
แต่ว่าจริงต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ได้เพราะเงินทิปจากลูกค้าครับโดยเฉพาะลูกค้าบางคน ที่ให้ทิปเป็นประจำ
ได้ไปร่ำเรียนต่อพัฒนาฝีมือทางด้านทำผมอะไรอีกบ้างครับ
ตอนช่วงอายุประมาณเราสัก21 22เมื่อไปอังกฤษครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมที่วิทยาศาสตร์ศูนย์ที่ลอนดอน
ก็คือไปเรียนกับช่างมืออาชีพที่อังกฤษเลย
ไปเรียนกับคุณครู